รถบ้านสภาพนางฟ้าราคาสบายกระเป๋านะคะพลาดไม่ได้เลยจริงๆค่ะพี่กับคันนี้นะคะ Toyota Yaris 1.2G ปี 14 นะคะพี่ๆกับสภาพนางฟ้าแบบนี้เลยนะคะ การใช้งานน้อยๆแบบนี้นะคะ คุ้มสุดๆนะคะ เดี๋ยวถ้าใครนะคะ อยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติมตามไปชมในคลิปเต็มค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอันอัน ecocar นะคะพี่ๆช่องที่จะนำรถ ecocar นะคะ รถบ้านเล็กๆนะคะ เครื่อง 1.2 ถึง 1.5 นะคะมาให้พี่ๆได้ชมกันนะคะ วันนี้อยู่กับอันเช่นเคยนะคะ ที่เพชรยนต์นะคะพี่ๆวันนี้เอารถเล็กๆ มาถ่ายให้ดูกันบ้างนะคะ รถบ้านรถใช้งานนะคะพี่ๆคันเล็กๆ แบบนี้นะคะ สภาพนางฟ้าแบบนี้นะคะ กับตัวนี้เลยนะคะ Toyota Yaris นะคะ ตัวนี้นะคะเป็น Yaris 1.2G นะคะ ปี 14 เลยนะคะพี่ๆค่ะคันนี้นะคะ สวยงามมากสภาพนางฟ้าสีขาวนวลๆแบบนี้เลยนะคะ ที่เห็นอยู่ตรงหน้านะคะ ไม่มีร่องรอยของ รถถูกเฉี่ยวชนมานะคะ ให้ดูสเกิร์ตข้างหน้านะคะพี่ๆค่ะสวยๆแบบนี้เลยนะ อันนี้สภาพเดิมๆแท้ๆโรงงานเลยนะคะ นี่นะคะสวยๆกันแบบนี้เลยเดี๋ยวมาดูที่ด้านหน้านะคะ ส่วนมากนะอันจะรีวิวรถกระบะรถออติสนะ ยังไม่เคยเอารถคันเล็กมารีวิวให้ดูเลยนะคะ วันนี้มาดูกันก่อนนะคะ เอารถคันเล็กมารีวิวให้ดูนะ พี่ๆคันนี้เป็นพวก ecocar นะคะรถบ้านนะคะ ราคาเบาๆนะคะ สบายกระเป๋าไม่แพงนะคะคันนี้เป็นปี 14 นะคะ ไมล์การใช้งานจะอยู่ที่แสนต้นๆเท่านั้นนะคะพี่ๆสภาพสวยๆนางฟ้าแบบนี้เลยนะคะ กับราคาค่าตัวแค่ 319,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ1แสนขออภัยค่ะ 319,000 บาท กับสภาพรถนางฟ้าแบบนี้เลยนะคะ มาค่ะเดี๋ยวมาดูด้านหน้ากัน ด้านหน้านะคะ ด้านฝั่งโคมไฟนะคะ โคมไฟด้านหน้าเป็นหลอดโปรเจคเตอร์มานะคะพี่ๆค่ะ ตรงนี้มีไฟเลี้ยวแยกมาเรียบร้อยนะคะ ตรงนี้หลอดโคมไฟสวยมากนะคะ ไม่มีร่องรอยของการแตกร้าวแตกลายงานแต่อย่างใดนะคะ พี่ๆสวยๆใสๆแบบนี้เลยนะคะ มาดูที่กระจังหน้านะคะ กระจังหน้าของเขาเป็นสีเทาเมทัลลิกนะคะ โลโก้โตโยต้านะคะ สวยงามเลยนะ ป้ายทะเบียนเป็นป้ายนี้เลยนะคะ กรุงเทพนะเป็นป้ายนี้เลยนะคะ ด้วยตัวสเกิร์ตด้านล่างนะคะ พี่ๆยังอยู่ดีเหมือนเดิมสภาพ 100%นะคะ ไม่มีร่องรอยของการถูกเฉี่ยวชน หรือว่าชนฟุตบาทชนอะไรมานะคะ พี่ๆไฟตัดหมอกด้านล่างนะคะ ใช้งานได้ดีปกตินะคะ พี่ๆค่ะตัดกับแถบโครเมียมกลมๆมาเลยนะคะคันนี้สวยงามเลยนะคะ นี่ มาดูที่แม็กยางกันนะคะแม็กตัวนี้จะเป็นแม็กขอบ 15 นะคะของ Toyota เลยแม็กอลลอยนั่นเองนะคะพี่ๆยางเป็นยางดันลอปนะ เดี๋ยวดูปียางให้ว่าปียางอะไรขอบแม็กขอบ 15 นะคะ ยางตัวนี้เป็นยางปี 18 นะคะพี่ๆยางปี 18 นะ ถ้าเป็นพวกยางปีต่ำๆเก่าๆอย่างเงี้ยนะคะ ไม่ต้องห่วงนะคะพี่ๆเราการันตีให้เรื่องรถคุณภาพรถเกรด A นะคะ ออกรถที่เพชรยนต์เราไม่มีเสียใจแน่นอนนะคะ ยางปีเก่าเสื่อมสภาพเราเปลี่ยนให้นะคะ ลูกค้าได้รถไปต้องรถคุณภาพดี เท่านั้นเหมือนชื่อเต็นท์ของเรานะคะ ชื่อบริษัทของเรานะคะ เพชรยนต์รถเกรด A นะ พี่ๆเราเดี๋ยวเราบริการให้นะคะรถต้องคุณภาพยางก็ต้องคุณภาพเช่นกันนะคะพี่ๆค่ะ มาดูนะคะในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ ตัวนี้นะคะมีไฟเลี้ยวมาในตัวเรียบร้อยนะคะพี่ๆนี่นะคะ กระจก ตัวนี้นะคะเป็นตัวเซ็นทรัลล็อกมานะคะพี่ๆค่ะมือเปิดประตูเป็นโครเมียมนะ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลย สภาพสวยๆงามๆนางฟ้ากันแบบนี้เลยนะคะพี่ๆค่ะมาดูนะคะที่ชุดไฟท้ายด้านหลังนะคะ นี่ชุดไฟท้ายมาเป็นไฟท้าย LED เรียบร้อยนะคะ พร้อมไฟเบรกจุดที่3นะคะ ติดมาเรียบร้อยแล้วนะคะ โลโก้โตโยต้านะคะพี่ๆคันนี้นะ ติดโครเมียมมาแถบยาวๆแบบนี้เลยนะคะยาริสนะคะ เป็นยี่ห้อยาริสนะคะ นี่สวยๆงามๆอย่างนี้เลยนะคะ ด้วยความนะคะ กระจังด้านหลังนะคะ พวกกันชนนะคะ ยังดูในสภาพ 100% นะคะ ไม่มีถูกเฉี่ยวชนมาแต่อย่างใดนะคะ พี่ๆสวยๆงามๆกันแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ กระจกนะคะ กระจกเดิมๆแท้โรงงานนะคะพี่ๆอันนี้ติด มาให้เรียบร้อยนะคะ กระจกแท้โรงงานเลยนะคะ ดู โลโก้นะคะโตโยต้ากระจกเดิมๆแท้โรงงานนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ คิ้วกันศาสตร์เราติดมาให้เรียบร้อยนะคะพี่ๆคันนี้สวยเลยนะคะสำหรับรถ ecocar คันนี้นะรถเล็กๆแบบนี้นะพี่ๆนะนั่งได้ประมาณ 4-5 ที่นั่งนะคะพี่ๆไม่แออัดจนเกินไปนะคะ นี่สวยๆงามๆแบบนี้เลยให้ดูด้านท้ายนะคะ ด้วยความสวยของเขานะคะ ดีไซน์รถดีนะคะ สวยเลยแบบนี้นะคะ เดี๋ยวต่อไปอันพาพี่ๆไปดูข้างในตัวรถกันค่ะ สักครู่นะคะ นี่นะคะ เปิดมานะคะ ด้านในนะคะพี่ๆขาด้านในนะ จะเป็นเบาะหนังมาเรียบร้อยนะคะพี่ๆคันนี้เป็นเบาะหนังเรียบร้อยแล้วนะคะเบาะหนังสีดำเลยนะคะ ภายในห้องโดยสารนะคะ ดูคุมโทนสีดำนะคะพี่ๆตัดกับสีเทาเมทัลลิกนิดนึงนะคะ อันนี้ก็คือหรูหราเลยนะพี่ๆสวยๆกันแบบนี้เลยนะคะ เบาะหนังนะคะ ห้องโดยสารภายในนะคะ สะอาดเรียบร้อยดีนะคะ มาดูในส่วนของรถเดิมๆแท้ๆโรงงานนะคะ ที่ไม่เคยมีการถูกเฉี่ยวชนชนหนักพลิกคว่ำมาเป็นยังไง เดี๋ยวอันพาพี่ๆดูหัวน็อตตรงนี้ก่อนนะคะ นี่ให้พี่ๆดูกันเลยนะคะน็อตเดิมๆแท้ๆโรงงานต้องเป็นแบบนี้นะคะพี่ๆไม่มีรอยงัดแงะนะคะ แล้วก็ไม่ง้างขึ้นจากฐานเดิมของตัวน็อตนะ นี่ดูกันแบบนี้เลยนะคะ อันนี้คือเดิมๆแท้ๆนะคะ นี่ถ่ายให้ดูกันแบบนี้เลยนะคะ เดิมแท้ของจริงนะคะ ในส่วนของ กระจกนะคะ กระจกเขาเป็นกระจกปรับไฟฟ้าเรียบร้อยนะคะ ตรงนี้นะคะปรับล็อกได้นะคะ ปรับได้เลยนะ มาดูนะคะ ตรงนี้นะคะ กระจกปรับเป็นกระจกมองข้างนะคะ ตรงนี้สามารถปรับเป็นกระจกมองข้างได้นะคะ อันนี้คือระบบไฟนะคะ สูงต่ำนะคะพี่ๆ เป็น push start มาเรียบร้อยนะคะ ในส่วนของคันนี้นะ มาเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องยนต์ให้พี่ๆได้ดูกัน มาดูที่หน้าจอเรือนไมล์กันก่อนนะคะพี่ๆ ขออนุญาตปิดประตูนะคะ มาดูที่หน้าจอเรือนไมล์กันนะคะ ตัวนี้นะคะไมล์การใช้งานอยู่ที่ 111,645 กิโลเมตรนะคะ กับรถปี 14 นะคะพี่ๆ รถปี 14 นะคะ รถประมาณ 9 ปีค่ะพี่ๆ รถประมาณ 9 ปี การใช้งานถือว่าน้อยมากๆนะคะพี่ๆค่ะคันนี้นะ การใช้งานดีเลยนะคะพี่ๆ ดีเยี่ยมด้วยนะคะ สภาพรถภายในนะคะโอเค 100%เลยนะคะพี่ๆ ห้องโดยสารไม่มีกลิ่นเหม็นอับนะคะ สภาพเบาะยังอยู่ดี 100%นะคะ ไม่มีรอยแตกร้าวลายงาแต่อย่างใดนะคะ สภาพห้องเครื่องโดยทั่วไปนะคะใช้งานได้ 100%แน่นอนนะคะ ระบบไฟฟ้าไม่มีติดขัดนะคะพี่ๆ ปกติดีทุกอย่างนะคะคันนี้นะคือคุ้มๆเลยนะคะสำหรับยาริสคันนี้นะพี่ๆ ตัวนี้นะคะพวงมาลัยของเขาเป็น multifunction เรียบร้อยนะคะพี่ๆสามารถกดปุ่มได้ในตรงนี้เลยนะ เพิ่มเสียงลดเสียงปรับอะไรได้เลยนะคะ มาดูนะคะในส่วนของวิทยุกันนะคะ วิทยุนะคะเล่นได้ใช้งานได้ปกติ ตัวนี้สามารถฟัง CD ได้นะคะ USB ได้นะคะพี่ๆเสียบได้นะ เนี่ยเพลงเพราะแอร์เย็นนะคะพี่ๆเพลงเพราะแอร์เย็นรถสภาพสวยนะคะ ราคาเบาๆสบายกระเป๋ากับราคา 319,000 บาทรถปี 14 นะพี่ไมล์แสนต้นๆเท่านั้นนะคะ ไม่มีคันไหนคุ้มเท่าคันนี้อีกแล้ว ราคาสบายกระเป๋า วิทยุฟังได้เพลงเพราะแอร์เย็นนะคะพี่ๆตอนนี้ขาดหมอนกับผ้าห่มนอนได้สบายเลยนะคะ นี่นะคะมาดูในส่วนของตัวแอร์นะคะเป็นแอร์ออโต้มาเรียบร้อยนะคะ นี่นะคะวาสนาผู้ใดเนาะจะได้คันนี้ไปนะคะ พี่ๆค่ะรออยู่นะคะ ให้รีบเลยนะคะ นี่นะคะพี่ๆแอร์ออโต้มานะคะ ตอนนี้เปิดแอร์อยู่ 19 นะคะพี่ๆลมแอร์เย็นมากนะคะ ไม่มีกลิ่นเหม็นใดๆ ยังเป็นกลิ่นรถใหม่อยู่ว่างั้นเถอะนะคะพี่ๆมาดูในส่วนเกียร์นะคะ เป็นเกียร์อัตโนมัติมาเรียบร้อยนะคะพี่ๆค่ะตรงนี้นะคะก็จะวางแก้วน้ำได้นะคะ1แก้วนะคะเบรกมือยังอยู่ตรงนี้นะคะ ในส่วนของคอนโซลแก๊สกลางนะคะ ตอนนี้จะให้เป็นคู่มือการใช้งานแล้วสำเนาตัวรถนะคะ ให้พี่ๆติดไว้นะคะ เผื่อพี่ๆเอาไปตรวจสภาพภายนอกอะไรอย่างนี้นะคะ พี่ๆเอาไปต่อภาษีพรบใช้เป็นสำเนาได้ แต่ตอนนี้ภาษีพรบอันต่อให้แล้วนะคะ เป็นปี 67 ไปเรียบร้อยนะคะพี่ๆเอารถคันนี้ออกไปใช้งานได้เลยนะคะ พี่ๆไม่ต้องเอาไปทำอะไรนะคะ จนกว่ามันจะถึงรอบของมัน พี่ๆถึงเอาไปต่อใหม่นะคะ พี่ๆสวยๆงามๆกันแบบนี้เลยให้ดูแผ่นสคบนิดนึงนะคะ นี่คือราคาขายจริงนะคะพี่ๆ319,000 บาทนะ นี่รถปี 14 นะคะ ไมล์100,000นะคะ ไมล์111,000เท่านั้นนะคะพี่ๆนี่นะคะสวยๆกันแบบนี้เลยนะ พี่ๆรถบ้านนะคะ การใช้งานน้อยจริงๆนะคะพี่ๆขานี่ต่อไปเดี๋ยวพาไปดูด้านหลังนะคะ นี่นะคะมาดูสภาพด้านหลังนะคะ ห้องผู้โดยสารนะคะ ที่นั่งผู้โดยสารนะคะ สภาพเบาะก็คือ 100% ใช้งานได้ปกติดีนะคะ ไม่มีร่องรอยของการแตกร้าวรายงานหรือว่าขาดชำรุดนะคะพี่ๆนี่นะคะ ในส่วนของ หลังคานะคะ ไม่มีร่องรอยการขีดเขียนหรือว่ารอยคราบน้ำรั่วซึมแต่อย่างใดนะคะพี่ๆค่ะสภาพสวยงาม 100% มากๆเลยนะคะพี่ๆกับคันนี้นะ ใครที่หารถบ้านนะคะ คันเล็กๆ ราคาผ่อนสบายๆไม่หนักนะคะ ต้องคันนี้เลยจริงๆนะคะพี่ๆนี่ต่อไปเดี๋ยวพาดูด้านท้ายกันบ้างนะคะ เปิดขึ้นมานะคะพี่ๆโดยรวมนะคะ ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังกว้างขวางนะคะ สามารถวางกระเป๋าได้ 3-4 ใบเลยทีเดียวนะคะ พี่ๆขนของหนักได้บรรทุกหนักได้นะคะ แต่อย่าหนักเกินนะคะ นี่นะคะ มีไฟอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ ให้พี่ๆดูกิ๊บน็อตพวกนี้นะคะ เดิมๆแท้ๆนะ ไม่มีร่องรอยของการงัดแงะออกไปนะ อันนี้คือเดิมๆแท้ๆเลยนะคะ นี่นะให้พี่ดูนะ หัวน็อตเดิมๆนะคะ กันชนท้ายนะคะ ไม่เคยถูกเฉียวชนมาไม่เคยถอดไปทำอะไรนะคะ นี่นะคะดูนะคะ น็อตตัวโช้คนะคะพี่ๆนี่นะคะ เดิมๆแท้ๆแบบนี้เลยนะคะ อันถ่ายให้ดูแบบนี้เลย เห็นกันไหมนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆขา นี่ ไล่ให้ดูนะคะ หัวน็อตสังเกตเม็ดอาร์คพวกนี้นะพี่ๆถ้ามันเคยชนมาแล้วถอดไปทำมานะเม็ดอาร์คพวกนี้มันจะไม่เรียงตัวกันแน่นอนนะคะพี่ๆมันจะมีรอยละยับย่นยู่และแบบเม็ดอาร์คมันจะไม่เรียงตัวกลมกันอย่างนี้นะคะ พี่ดูหัวน็อตนะคะ เดิมๆนะไม่เคยถอดไปทำอะไรมานะ ไม่หลุดจากฐานเดิมด้วยซ้ำนะคะ พี่ๆดูนะคะ เม็ดอาร์คของเขานะคะ เรียงตัวกันดีมากนะคะ พี่ๆนะคะคันนี้สวยๆเลยนะ มาดูในส่วนของยางอะไหล่กัน ยางอะไหล่ชุดแม่แรงนะคะ มีครบให้ทุกคันนะคะ พี่ๆขาคันนี้นะ ออกไปใช้งานได้เลยนะ ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะยางอะไหล่มีให้ทุกคันนะคะ ขึ้นเหนือล่องใต้ลงห้วยลงเขาที่ไหนนะคะ พี่อันอันมีบริการฉุกเฉินนะคะ แถมให้ลูกค้าตลอดทุกคนนะคะ บริการฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงนะคะ พี่ๆบริการหลังการขายที่อันจะแถมให้พี่ๆนะ 24 ชั่วโมงเลยนะคะ ไม่ว่าจะขึ้นหวยขออภัยขึ้นห้วยลงเขานะคะพี่ๆรถเกิดอุบัติเหตุที่ไหนนะคะ โทรหาบริการฉุกเฉินที่อันอันแถมให้ได้เลยนะคะ เขาจะพาพี่ๆกลับบ้าน ได้ตลอดปลอดภัยนะคะ ทุก 24 ชั่วโมงเลยนะคะ อย่าลืมนะคะพี่ๆเดี๋ยวต่อไปพาพี่ๆไปดูห้องเครื่องกัน ห้องเครื่องกันแล้วนะคะพี่ๆมาดูในส่วนของห้องเครื่องกันนะคะ อันนี้คือห้องเครื่องยนต์สภาพโดยรวมนะคะพี่ๆไม่มีร่องรอยของการรั่วซึมของคราบของเหลวนะคะ อันนี้คือเช็คดูให้แล้วเรียบร้อยดีนะคะพี่ๆขา ทุกอย่างเลยนะคะ พวกน้ำมันกลั่นนะคะ พวกน้ำมันพวกของน้ำกลั่นนะคะ อันนี้นันเช็คดูให้แล้วนะคะ ไม่มีร่องรอยของการหยดหรือรั่วซึมนะคะ แบตเตอรี่เป็น 3K แบตเตอรี่เราเปลี่ยนมาให้เรียบร้อยนะคะพี่ๆ อันนี้พี่ๆดูนะ นี่นะคะ ในส่วนของหัวน็อตต่างๆนะพี่ๆตรงคานนะ ไม่เคยมีชำรุดสูญหายไม่ถอดไปนะคะ พี่ๆไม่ถอดไปทำอย่างอื่นนะ ดูซุ้มล้อนะคะเม็ดอาร์คตรงซุ้มล้อนี่คือเดิมๆแท้ๆนะคะ ถ้ามันมีร่องรอยของการถูกชนมานะคะ มันจะไม่เรียงตัวกันแบบนี้ มันจะย่นแล้วก็ยับเข้าไปนะคะ พี่ๆให้ดูกันแบบนี้เลยนะคะ อันนี้คือกิ๊บล็อกนะคะ ตรงคานด้านหน้านะคะ เดิมๆแท้ๆโรงงานกันแบบนี้เลยนะคะพี่ๆนี่นะคะ พวกน้ำมันเครื่องและของเหลวนะคะ ไม่ต้องห่วงนะทางเราเปลี่ยนให้นะคะ พี่ๆทุกรอบตัวรถนะคะ ลูกค้าได้รถไปนะคะ พร้อมใช้งานแน่นอนนะคะ ให้ดูกันแบบนี้เลยนะมอกนะคะ ยังอยู่ดีที่เดิมนะคะพี่ๆสวยๆแบบนี้เลยนะ ดูนะคะฉนวนกันความร้อนนะคะ สภาพ 100%ใช้งานได้นะคะพี่ๆออกไปนะไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ เรื่องรถนะคะ เรารับประกันเครื่องเกียร์นะคะ พี่ๆขาดูนะคะ สภาพรถนะคะ คือสวยๆงามๆแบบนี้เลย อันนี้ด้วยตัวของห้องเครื่องเขานะคะ พี่ๆรถปี 14 นะรถประมาณ 9 ปี อ่ะ 9 ปีนะคะ พี่ๆก็จะเป็นสภาพประมาณนี้นะคะ พี่ๆแต่โดยรวมนะคือดีนะคะ ดีเลย 100%เลยนะคะ พี่ๆอันนี้คือไม่มีร่องรอยของการชำรุดสูญหายหรือว่าตัดต่อมานะคะ อันนี้นะคะเดิมๆแท้ๆเลยนะคะ ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักตัดตอนกับสีนะคะกับกอใหม่แน่นอนนะคะ พี่ๆคันนี้นะเดิมๆแท้ๆเลยนะคะ ลูกค้าคนไหนนะคะ ที่สนใจนะคะ อย่าลืมติดต่อเข้ามานะคะพี่ๆ091-882-0616 นะ หรือว่า Line AUN19Z นะคะ เป็นคันนี้นะคะกับยาริสราคาเบาๆ เครื่อง 1.2G นะคะ ราคา 319,000 บาทนะคะ ผ่อนอยู่ประมาณเดือนละ 6,000 เท่านั้นเองนะคะ พี่ๆค่ะกับรถ 5 ที่นั่งแบบนี้เลยนะคะ รถสไตล์ครอบครัวนะพี่ๆสีขาวนวลๆกันแบบนี้เลย ใครที่สนใจนะคะ อย่าลืมติดต่อเข้ามาหาอันนะคะ พี่ๆขานะรอรับสายอยู่นะคะ บริการให้นะคะพี่ๆค่ะ 24 ชั่วโมงจบทุกคันดันทุกเคสแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอตัวลาพี่ๆไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ